นอกจากยันพื้นฐานเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยมันก็จะมียันรูปภาพนะยันรูปภาพเนี่ยยกตัวอย่างภาพนี้แล้วกันนะภาพเป็นรูปเทวดานะครับเทวดาหันข้างนะครับผมก็พยายามจะวาดให้เป็นเทวดานะ เทวดาหันข้างนะครับนั่นก็จะมี มงกุฎเป็นเทวดาอย่างนี้เนาะปึ๊บ มีตาเนาะมีตามีปาก มือก็จะไขว้แบบนี้ ยันรูปภาพแบบนี้นะครับเรียกว่าองค์การมหาอุทัยใหญ่นะซึ่งนอกจากยันพื้นฐานที่เราเห็นเห็นแล้วเนี่ยมันยังมียันลักษณะนี้ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ด้วยนะซึ่งสาระจะเป็นยังไงเนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับว่าโหมันซับซ้อนละเอียดมากนะต้องใช้เวลาในการศึกษาค้นคว้ามากมายนะ